โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ผมนะฮะ ATG กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดนั่นเอง ซึ่งผมก็จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับ ก็คือแบบว่า อาจจะทำแค่คลิปเดียวนะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะทำเป็น EP ไปนะครับผม ก็อาจจะจบที่ EP 10 เพราะผมขี้เกียจทำเยอะกว่านั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบว่า Minecraft ที่มีคนแจกมานะครับ ผมขอปิดเสียงเกมนะ เปิดวันนี้เดี๋ยวขออ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับผม เป็น survival นะครับ โอเค เรามา create world กัน เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มผจญภัยกัน โอเคนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เกิดมาก็มาอยู่ไบโอมนี้เลยนะครับ ซึ่งหาไม้ค่อนข้างยากนะ เราต้องไปหาไบโอมที่มีต้นไม้ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีนี่พวกนี้นะครับ ผมก็เลยสามารถเก็บได้นะครับ เก็บ stick มา อันนี้ไม่มี ก็มาเก็บกันก่อน อันนี้ได้มาอีกแล้วชึบ คลิปนี้จะไม่ยาวนานมากนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าผมอาจจะไม่ได้ทำเป็น EP อาจจะทำแค่แบบคลิปนี้คลิปเดียว หรือถ้าว่างๆผมก็อาจจะมาอัดอีกนะครับ ทำเป็น EP ไป โอ้ย เท่านี้ก็น่าจะพออยู่นะครับ สติ๊กเราพอแล้วนี่เราต้องใช้พวกไม้เนาะ เดี๋ยวนะ ตรงนู้นมีชูการ์เคนอยู่ด้วย เราว่ายน้ำไปดีไหม ไกลอยู่อะ เดี๋ยวผมขอหาแบบ แถวนี้อาจจะมีไบโอมที่นี่ใกล้กว่าก็ได้ ไป อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ สังเกตปุ่มก็น่าจะรู้ เราต้องการไม้ที่แบบเป็นบล็อกอะ ตรงนี้มีเหล็ก อยากเจอไบโอมอื่นแล้ว ตอนนี้ผมก็วิ่งหาไบโอมใหม่ แบบว่า เหมือนตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นเกาะอะฮะ ไม่งั้นผมก็ต้องลองไปตรงเกาะที่มีชูการ์เคน ไม่งั้นหรือหาไบโอมใหม่นั่นแหละ ตรงนี้มีเป็นปะการัง เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนู้นมีต้นไม้อยู่นี่ใช่ไหม เออนี่ข้างบนนั้นมีต้นไม้อยู่ปะ ยืนตั้งนานไม่เห็น อันนี้เป็น Minecraft แท้นะครับแต่ปกมันไม่ใช่อะก็ไม่รู้ แต่เป็น Minecraft ที่มีคนแจกมา YouTube นะคะ ผมก็เลยมาดาวน์โหลดมา ปึ๊บ ขึ้นชึบชึบ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำขวานก่อนแน่ๆปึ๊บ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  จะมีแถวนี้จะมีหมู่บ้านให้ปล้นของไหมเนี่ย นี่มาถึงข้างบนแล้ว ตัดไม้ก่อน เราอาจจะไม่ต้องใช้ไม้เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแปรรูปก็น่าจะได้เยอะอยู่เนี่ย ลองสักสองอันก่อน นี่ 4 ไป 8นะ เหลือ4อ่ะ เราวางก่อน ทำขวานมาพี่ไอ้ขวานนั่นแหละ ไป เดี๋ยวเรา ผมขอไปตัดไม้สักครู่หนึ่งดีไหม หรือจะไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดไม้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมา โอเคครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ตัดไม้แล้ว เพราะว่าผมเพิ่งมาสังเกตว่าหลอดอาหารผมจะหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม ผมต้องหาอาหารน่ะ แถวนี้ไม่ได้มีอาหาร โอ้ย โอ้ยหมดแล้วเนี่ยอาหารหมดแล้ว ตายแน่ โอ้ย โอ้ยไม่มีสัตว์เลยอะ โอ้ย ไม่งั้นผมก็ตายอะ มันไม่มีสัตว์เลยอะ ผมอาจจะเห็นสัตว์แต่ไม่ได้ตีว่าตอนนั้นแบบไม่ได้สังเกตอะ ผมไม่คิดว่ามันจะหมดไวขนาดนี้ไง ข้างล่างมีปลาไหม เฮ้ย มันท้องนี่นะ ปลาผมต้องการปลา มีปลาไหม ไม่มีเลย เฮ้ย นู่นไง จะตายแล้วอ่ะ ใช่ปลาไหมน่ะ ใช่ โอ้โห ตาย ตายแน่ๆ อยู่ตรงนี้ตายแน่ๆ มารอตายเลยดีกว่า คือแบบมันไม่รอดแล้วอ่ะ ของพวกนี้ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปทำใหม่เอาก็ได้ ดูสิ ผมรู้สึกแบบกลัวทะเลที่มันมีปะการังแบบกลัวทะเลใหญ่ๆอ่ะ ตายเลย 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 ทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีถ้ำ ผมต้องกระโดดจากที่สูงๆใช่ไหม จริงผมจมน้ำตายก็ได้แต่ว่าขี้เกียจ เท่านี้มันสูงไม่พอ ยังไม่พอ เอ๊ะ แล้วผมยังรอดอยู่นี่แล้วจะตายทำเพื่ออะไรเนี่ย เอ้า ก็ผมยังรอดอยู่ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ตายดีกว่า ชิบ นี่อันจะพอ เย้ เหมือนแบบนี้แบบเล่นเพื่อความตาย แต่มันก็แบบโชคร้ายหน่อยนึงผมต้องรีบหาอาหารด้วย โอ้โชคร้ายจังเนี่ยไม่เจอสติ๊กเลย เนี่ยต้นนึงนี้ไม่ drop เลย drop แล้ว1อัน ได้ stick มาละ2อัน โอ้โห อันนี้กลายเป็นสี เจ็ดแล้ว พอแล้วครับท่านผู้ชม เรารีบขึ้นไปตัดไม้กันดีกว่านะฮะ ก่อนที่จะมืด แถวนี้มันไม่มีแกะด้วยไม่งั้นนะผมต้องคาบเรือแล้วก็ ไปที่อื่นนะฮะ ที่ไม่ใช่ที่นี่ เพราะที่นี่มันแห้งแล้งไม่มีสัตว์เลย แทบจะไม่มีสัตว์เลยเท่าที่ผมเห็นนะ โอ้ ขึ้นยากจริง เอ้ย ชึบ อ่ะ เออ มาก็มีจุดพักข้างบนนี้ ขึ้นมา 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 ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไป ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาตัดไม้กันเลยดีกว่า ชึบ ชึบ ตัดไม้ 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 เราแค่2บล็อกพอนี่ครับ เพราะว่า2บล็อกพออยู่แล้วแหละ ครับไม้ได้8อัน ครับโต๊ะครับมา1อัน ทีนี้เราก็ ตอนนี้มันจะมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมต้องรีบหาที่อยู่ก่อน ที่พักอะ ผมจะเอาที่ไหนดี แถวนี้ดีไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ตรงนี้กำลังโอเคเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอวางโต๊ะครับตรงนี้ไว้ก่อน ผมว่าเราตอนนี้ผมครับอันนี้ก่อนดีกว่า นี่ครับเพราะว่าผมจะขุด ปึ๊บ เอามาอยู่ข้างในนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอเช้าแล้วเราค่อยออกไป นะครับผมขุดแล้วก็ขุด เฮ้ยแต่ผมยังไม่ได้หาอาหารนะเกาะแถวนี้มันไม่มีอาหารเลยฮะ ไม่รู้จะทำยังไง ขุด ขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ขุด แล้วก็ขุดแล้วก็ขุดเอาเท่านี้พอก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบเอา เป็นถิ่นที่อยู่แบบจริงจัง ผมจะทำยังไงให้มันปลอดภัยอะอุดอย่างนี้มันก็มืดไปหน่อยนี่ แต่มันก็อยู่ได้อะแล้วแสงมันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยข้างบนนี้มันมีรูอะถ้าเกิดผมอุดไปนี่คือแบบ มืดเลยนะ ผมจะทำยังไง อ่ะเท่านี้มอนก็ตีผมไม่ได้แล้วยังมีแสงสว่างอยู่ แต่มันเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ ผมต้องทำอะไรสักอย่างเอาแล้วไป วางบล็อกตรงนี้อีก ไม่งั้นเราก็คงต้องหาถ่านข้างในนี้ หรือไม่งั้นผมก็ต้องหาหินนะฮะ เอามาทำเป็นเตาเผาแล้วก็ ว่าแต่ตอนนี้มันมืดมากเลยนะครับ ถ้าผมปรับสว่างขึ้นนะ ผมว่าสว่างขึ้นก็ช่วยอยู่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนกันไหมก็ไม่รู้นะ แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเหมือนกับผม นะผมว่า ถ้าเกิดแบบมันมืดเกินไปท่านผู้ชมมองไม่เห็นขออภัยด้วยนะฮะ ขอหินหน่อย ไม่มีหินเลย งั้นผมก็ต้องรอ จนเช้าอ่ะ ผมจะทำยังไงดีเนี่ย มันมืดอ่ะ ตอนนี้คลิปอัดไป12นาทีแล้ว โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าผมจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะจบแบบจบอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมท่านผู้ชมน่าจะสงสัยนะก็เพราะว่า เดี๋ยวผมต้อง ผมจบคลิปแค่นี้ก็แล้วกันนะ ก็คลิปนี้ผมต้องขอตัว ลาไปก่อนเองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผม โอเคเจอกันครับผม